การก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียน AEC ในปี 2558 ของประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง 10 ประเทศ เป็นอีกก้าวสำคัญของการหลอมรวมกันในทุกๆด้าน ทั้งการค้า การลงทุน วัฒนธรรม การท่องเที่ยว และธุรกิจบันเทิง การเข้าสู่ AEC จึงเป็นโอกาสสำคัญของผู้ประกอบการไทยที่จะเข้าไปทำความรู้จักกับตลาดใหม่ที่ประเทศเพื่อนมิตร อย่างสปป.ลาว เพื่อขยายช่องทางการนำเสนอขายสินค้าจากโอกาสที่เปิดกว้างยิ่งขึ้นนี้ MV ลาว สถานีแห่งอนาคต สถานีโทรทัศน์ช่องใหม่ เป็น1 ใน 3 ของสถานีรัฐบาลลาว หรือฟรีทีวี และเป็นเพียงช่องเดียวเท่านั้นที่เป็น Entertainment โดยได้รับสัมปทานถึง 35 ปี เผยแพร่กระจายคลื่นสัญญาณโทรทัศน์ในรูปแบบของอนาล็อกและระบบดิจิตอล พร้อมพัฒนาระบบสู่สัญญาณภาพแบบ HD TV High Definition และครอบคลุมพื้นที่บริเวณกว้างขวางได้ทั่วประเทศลาวในอนาคต เพื่อสะกดทุกสายตาผู้ชมทั้งประเทศ รวมไปถึงสามารถรับสัญญาณโทรทัศน์อย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพทั่วทั้ง 15 เขตเศรษฐกิจ ได้แก่ คำม่วน จำปาสัก เชียงขวาง ไซยบุรี บ่อแก้ว บริคำชัย พงสาลี เวียงจันทร์ สุวรรณเขต สาละวัน หลวงน้ำท่า หลวงพระบาง หัวพัน อัตตปือ และอุดมไซ ในปัจจุบัน MV ลาวได้พัฒนาผ่านช่องทางการรับชมที่ก้าวล้ำตอบรับเทคโนโลยีในยุค 4G ของสปป.ลาว ที่พร้อมรองรับแล้ววันนี้ ด้วย MVL Application ในระบบ iOS และ Android และขยายเข้าถึงผู้ชมกว่า 150 ประเทศทั่วโลกผ่านช่องสัญญาณดาวเทียมไทยคม 5 MV ลาวได้เตรียมแผนการผลิตรายการเพื่อยกระดับก้าวสู่มาตรฐานสากล พัฒนารายการโทรทัศน์ลาวให้เจริญรุดหน้าด้วยบุคลากรและทีมงานที่มีความสามารถชำนาญการเป็นพิเศษ และทางสถานีโทรทัศน์แห่งชาติลาวก็ได้ให้ความไว้วางใจให้คุณณวัฒน์ อิสระไกรศีลกรรมการผู้จัดการใหญ่ของสถานีโทรทัศน์ MV ลาวผู้มีประสบการณ์มากว่า 20 ปีในวงการโทรทัศน์ไทย สร้างสรรค์และผลิตผลงานคุณภาพต่างๆที่ประสบความสำเร็จได้รับการตอบรับจากผู้ชมเป็นอย่างมากทั้งรายการโทรทัศน์ การท่องเที่ยว และกิจกรรมธุรกิจบันเทิงด้านอื่นๆ ให้เป็นผู้สร้างสรรค์และผลิตรายการโทรทัศน์ที่มีคุณภาพให้กับสถานีด้วย การนำเสนอแนวคิดใหม่ๆเพื่อให้ประชาชนได้รับชมครบทุกอรรถรสตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งแบ่งเป็นสัดส่วนของรายการดังนี้ รายการสารคดี Edutainment 15% เกมโชว์ 20% Variety Show 30% ละคร ภาพยนตร์ 20% รายการข่าว 10% รายการสุขภาพและสิ่งแวดล้อม 5% รวมไปถึงทางสถานียังได้รับลิขสิทธิ์การแพร่ภาพซีรีส์ดังจากค่าย TVB และค่าย ATV ของประเทศฮ่องกงอย่างเป็นทางการแต่เพียงสถานีเดียวอีกด้วย ปัจจัยที่กล่าวมาทั้งความพร้อมมูลฐานทางด้านเทคโนโลยี และระบบที่สอดคล้องรองรับอนาคต การวางแผนสร้างสรรค์ ผลิตรายการที่มีคุณภาพ มีมาตรฐาน มีความแตกต่างน่าสนใจ ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ชม ด้วยบุคลากรที่มีความชำนาญในการวางแผนงานการผลิต สถานี MV ลาว เชื่อมั่นว่าเราสามารถสร้างให้เกิดมูลค่าเพิ่ม ทั้งในด้านผลงาน และการยอมรับจากผู้ชมได้อย่างรวดเร็ว พร้อมเป็นช่องทางสะพานเชื่อมโยงนำพาสินค้าและบริการจากผู้ประกอบการในไทย กระจายสู่ตลาดสปป.ลาว อย่างเต็มประสิทธิภาพ สนับสนุนส่งเสริมศักยภาพทางด้านเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศร่วมกัน และจากการทดลองออกอากาศมาแล้วถึง 9 เดือน เราพร้อมแล้วที่จะขับเคลื่อนออกอากาศอย่างเต็มรูปแบบ พร้อมกับผังรายการใหม่ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2556 เป็นต้นไป